เช่นว่าเรามีเวกเตอร์ A นะคะไปในทิศทางนี้อ่านี่เวกเตอร์ A เนาะแล้วก็นี่ก็คือเวกเตอร์ B ซึ่งแกนของเราก็ยังคงเป็นแกนบวก x มาข้างหน้านี้นะคะ แกนบวก y ไปทางขวา แล้วก็แกน z ไปข้างบน คราวนี้ถ้าจะเอา a บวก b เนี่ยแปลว่าอะไร การที่เราจะเอาเวกเตอร์ a บวกเวกเตอร์ b แปลว่าเราจะต้องเอาเวกเตอร์ b เนี่ยเอาหางของเวกเตอร์ b เนี่ยมาต่อที่หัวของเวกเตอร์ a สมมุติครูให้ลูกศรสีส้มเนี่ยนะคะแทนเวกเตอร์ a แบบนี้นะคะ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็คือเวกเตอร์ B แบบนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยถ้าบวกกันแปลว่าเราก็จะเอาหางของเวกเตอร์ A มาต่อที่หัวของเวกเตอร์ B โดยทิศทางมันเนี่ยก็ยังคงรักษาทิศทางเดิม และขนาดมันก็เท่าเดิมใช่ไหมคะ เพราะเพียงแค่ครูยกจากจุดจุด O เนี่ยมาไว้ที่จุดปลายของอะไรคะ จุดปลายของ A คราวนี้เวกเตอร์ผลลัพธ์ก็จะเป็นอะไร ก็จะลากจากจุดเริ่มต้นจุด O เนี่ยไปยังจุดอะไรคะ ไปยังจุดปลายของ B อันนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ผลลัพธ์ซึ่งเกิดจากอะไรคะ A บวก B เนี่ยนะคะ สีเขียวเนี่ยจะเป็น A บวก B คราวนี้แล้วถ้าเกิดว่าเป็น A ลบ B บ้างล่ะ เป็นยังไง ก็คือแปลว่าเราจะเอา A เนี่ยมาบวกกับลบอะไรนั่นเองคะ ลบ B นั่นเอง A ลบ B ก็คือ A บวกด้วยลบ B ใช่ไหมคะ คราวนี้ลบ B อ่ะทำยังไง อ่ะ ก็คือเมื่อกี้ B อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลบ B มันก็คือต้องกลับทิศ กลับทิศลูกศรชี้กลับแต่ขนาดยังคงเท่าเดิม เสร็จแล้วเราก็เอาเจ้าเวกเตอร์ลบ b เนี่ยค่ะ อ่า มาต่อที่หัวของใครคะ มาต่อที่หัวของ A ใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันยังคงรักษาขนาดเดิม แต่ทิศทางเป็นยังไงกับบวก b คะ สวนทางกัน คราวนี้ลองมาดูเวกเตอร์ผลลัพธ์ ก็คือเราก็จะต้องลากจากหางของอ่าเวกเตอร์ A สีส้มเนี่ยมายังจุดปลายของเวกเตอร์ลบ b ใช่ไหมคะ อ่าครูก็เอามาตรงนี้ อ่า ใช้สีแดง นักเรียนว่าสีแดงกับสีเขียวเนี่ยยาวเท่ากันไหมคะ สีแดงกับสีเขียวยาวเท่ากันไหมคะ คำตอบก็คืออ่ะลองยกสีลองยกสีแดงอ่ะลมพัดลมพัดนะคะ ไปทาบไปทับไปวัดขนาดกับสีเขียวดู เราก็จะพบว่ามันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากันนะคะ ในที่นี้ A ลบ B ยาวกว่า A บวก B แต่อย่าไปฝังใจว่า A ลบ B จะยาวกว่า A บวก B เสมอไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับขนาดของ A ขึ้นอยู่กับขนาดของ B แล้วก็ทิศทางด้วย อันนี้คร่าวๆให้ฟังให้ดูนะคะว่า A ลบเอ่อ A บวก B กับ A ลบ B เนี่ยมันจะต้องทำยังไง ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะมาคำนวณหาขนาดค่ะ ว่า A บวก B เนี่ยมันจะมีขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วทิศทางของมันเนี่ยก็ทำมุมกับระนาบ x y เท่าไหร่ แล้วก็ A ลบ B เนี่ยมันมีขนาดความยาวเท่าไหร่นะคะทำมุมกับระนาบ x y เท่าไหร่ค่ะ